เก่งแบบไหนที่คนจะไม่เกลียดเรา วันนี้ครูฟ้ามีเคล็ดลับดีๆ เก้า ข้อมาบอกนะคะ ข้อที่หนึ่ง ยอมรับในความคิดเห็นของผู้อื่น ข้อที่สอง รู้จักขอบคุณอย่างจริงใจ ข้อที่สาม รู้จักขอโทษเมื่อเราทำความผิดนะคะ ข้อที่สี่ ไม่ยกตนข่มท่าน หรือดูถูกใครใครเขา ข้อที่ห้า มีความอ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้สำคัญเลยนะ ใครเห็นใครก็รักนะคะ ข้อที่หก ยอมรับว่าบางเรื่องเราไม่รู้ เราไม่รู้อะไรทุกเรื่องนะคะ ยอมรับว่าเราไม่รู้และยอมรับความคนคนอื่นด้วย ข้อที่เจ็ด ไม่ทำตนเป็นน้ำเต็มแก้ว โอ้ ข้อนี้ก็สำคัญนะคะ เพราะถ้าน้ำเต็มแก้วเราจะเติมอะไรไม่ได้เลย จะเติมความรู้ เติมความสุข เติมทรัพย์สิน มันไม่ได้แล้ว มันเต็ม ข้อที่แปดนะคะ ให้เกียรติผู้อื่นเสมอ เพราะทุกคนมีค่าเท่าเทียมกัน เราต้องรู้จักให้เกียรติเขานะคะ แล้วเขาก็จะให้เกียรติเรา ข้อที่เก้า มีอัธยาศัยที่ดีและรักการแบ่งปัน ข้อนี้สำคัญมากเลย ทุกข้อสำคัญหมด เพราะทุกข้อถ้าคุณทำได้ คุณจะเป็นผู้ที่มีความสุข ความสุขนั้นเราสร้างได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ